โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบ
ขอให้หลานของจริงว่ะ
สาวจีที่สิบที่เอ็ดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
<laughs> อันนี้แวะมาหาพี่เพราะคิดถึงใช่ไหมใช่ นิดหน่อยก็เอา อย่าล้อเล่นกับระบบนะคะ <laughs> เขินนะก็ขอบ้างไม่ได้เหรอ นิดนึงก็ยิ้มได้แล้ว ยิ้มเยอะๆนะ เพิ่งมา เพิ่งตื่น อย่าล้อเล่นกับระบบนะคะ
นี่ ทำเสียงเศร้าแป๊บ
เออ
ว่าไง
เธอทำเสียงเศร้าทำไมเขาไม่ได้โพสต์เพื่อนเขาแกล้ง
เขาเห็นเหรอ
แกล้งเขาเขาไม่ได้โพสต์
ให้เขาทำยังไงเหรอ
เขาไม่ได้เขาไม่ได้โพสต์เธอเพื่อนเขามันแกล้งน่ะ แต่เดี๋ยวเขาให้มันไปพูดตอนนี้เลย
เขาดูบูเขาอยู่คนเดียว
เธอส่งจีมา
เขานั่งฟังเพลงเศร้าดู
เธอส่งจีมาเร็วเดี๋ยวเขาไปหาไม่ต้องเศร้าอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่มีอะไร
เธอ ก็บอกเขาไม่ดูแบบเดียวเธอต้องมีชมดื่มแล้ว
ไม่เอาแล้วที่รักจะร้องไห้ทำไม
มันเดี๋ยวจะให้เราทิ้งดูไหม
ไปหาเธออยู่ไหนเนี่ย
เขาดูความบนที่สูงสูง
ส่งส่งจีมา
เขานั่งฟังเพลงอยู่คนเดียวบนเขา
ไอ้ช้างานเฮ้ย ไปหาเธอส่งจีมาเร็ว
เขาเดามาแทนที่เขาจะได้เจอเรื่องดีๆแต่เขากลับเจออะไรก็ไม่รู้เธอ
ก็อธิบายก่อนสิ อะไร เออ ชาร์ก วางงานกูไอ้เหี้ยนรก ที่ร้านอยู่ตรงไหนส่งจีมา
พร้อม
ไว้อยู่ข้างบนบนเขาบนเขาไหนไม่รู้อ่ะ
เขาขอดูคนเดียวพอนะ โอ้ยขอบคุณที่กดซับให้หนูนะ วิวิใครมาไว้สัตว์ เปลี่ยนเพลงหยุด เอ้า หยุด
ฝืนแค่ไหนก็คงต้องลาไม่มีทางขอร้องให้เธอกลับมาไม่เห็น
ไม่มีใครมานี่หว่า
ทางออก ตั้งแต่รู้คำตอบ
อ้าว เปลี่ยนกลับ นึกว่ามีคนมา อ้า ว้า เฮ้ ว้า โจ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  ขอบคุณที่กดซับให้หนูนะ
เออ มันเป็นคนโพสต์เขาไม่ได้โพสต์
เห็นไหมตอนหนึ่งทุ่มตอนหนึ่งทุ่มกว่าๆเห็น
จริงด้วย
เบอร์เบอร์ก็ไม่ใช่เบอร์เคฟเห็นไหม
เป็นเบอร์ทูเบอร์นั้นน่ะ
แค่ลืมไม่ตอนแรกอะเอาชื่อเคฟโพสรับของแต่ว่าไม่ไม่
ว่า
โพสขายของแต่แต่ว่าลืมเปลี่ยนชื่อทวิตจะจะแกล้งไอ้ทูมัน
เขาก็ตกใจหมดเลย
เขาบอกแล้วเขาไม่ทำอย่างนั้นหรอก ไม่เชื่อเขาหรือไง
เขาชั่วเดี๋ยวเพื่อเดี๋ยวเขามีหลักฐานให้เขาไว้เขาไม่รู้จะเชื่ออะไรอ่ะ
ใครบอกเธอใครเป็นคนบอกเธอ
มีคนหวังดีบอกเขา
หวังดีเหรอไหนใครใครบอก
เพื่อนเขา ก็หวังดีแหละ
ไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะเธอ ใช่หวังดีแหละใช่ แต่คนที่หวังร้ายเนี่ยคือไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนรกนี่
อะฮะอะเคฟ
เธอเชื่อเขาแล้วใช่ไหม
ความเขาเชื่อเธอแล้ว
ครับ มา มามากอดหนึ่งทีเร็ว
เธอจะทำแบบนี้ดีนะ
ครับ เขาก็มีเธอแล้วใครจะไม่กล้ามีคนอื่นล่ะถูกไหมล่ะ
เอ้า
<laughs> เกือบตกจะตาย
ห้ามมีใครด้วย
อะไรนะเคฟเมื่อกี้บอกว่าไงนะ
มีแค่เขาคนเดียวเท่านั้น
ใช่ครับ เขามีแค่เธอไงใครจะกล้ามีคนอื่นน่ะ
ไม่ใช่เคฟไปโทษ
ฮะ
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเธอนัวเพื่อนเขาเหรอ
ไม่ใช่ มาก
มาไม่เอาไม่ร้องไห้แล้วโอเคไหม
พร้อม
ครับมันไม่มีอะไรเขาบอกแล้วไง
เขาดูเราฟังเพลงเศร้าอยู่ตั้งนาน
อื้อหือเขามาเมื่อกี้เขาได้ยินหมอลำปะเมื่อกี้
มันเปลี่ยนหรือเปล่าเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนกลับไหม
อ๋อ
มันน่าจะมีเพลงแล้วเพลงมันหมดอัลบั้มพอดีแล้วมันก็เลยเปลี่ยนเป็นเพลงนั้น
อืม มัน อ๋อส่วนมากมันมันน่าจะเปลี่ยนเป็นเพลงที่ชอบฟังมั้งเขาอะใช่ไหม
ไม่รู้
อ๋อ แต่มันไม่มีอะไรครับ หลักฐานก็ให้ดูแล้วไม่มีอะไรใช่ไหม
พร้อม พร้อม
ครับ
ขอบคุณที่กดซับให้หนูนะ มาก
มา
เชฟวันนี้ไปเรียนอะไรมาล่ะเชฟวันนี้ไปเรียนอะไรมา
ฮะเรียนอะไร
ไป ไปเรียนภาษาอะไรมา
เออเธอเขาไปเรียนภาษาเหนือมาด้วยเขา
ภาษาอะไรอ่ะ
ไปเรียนภาษาเหนือมา
เธอสอนเขาหน่อย เธอสอนเขามั่ง
เอ่อ ได้ครับเดี๋ยวเขาสอนเธอ
สอนเลย ไหน ไหนภาษาเหมือ
เขาเออ เธอจัดง่าว
โง่
ใช่ป่าวะ
เธอนั่นแหละจัดเงา
เอ้า เอ้าไอ้ชาร์ก ไหนแบบไหนบอกว่าบอกรักไง
เธอว่าเขาโม่อ่ะ เธอว่าเขาโม่
มียังไม่หมด
ขอบคุณที่กดซับให้หนูนะ เขาไม่ดูกับเธอละเขามองเธอ
เออ ไม่ใช่
เขามองเธอสิบเท่า
ไม่สิบเท่าก็เพื่อนเขาบอกว่ามันคือคำบอกรักอ่ะ
บอกรักอะไรจังเน่า
จัดง่าวไง
เธอด่าเขาโง่ เขาเคยเขาเคยฟังเพื่อนเขาพูดจักเน่าแปลว่าโน่
ไม่ได้แปลว่าบอกรักหรอ
ไม่ได้บอกนะเธอกำลังด่าว่าเขาโน่
อ้าวไอ้ชาร์กยังไงเนี่ยน้อง นิ่งเลยดิ
ฮัลโหล
นิ่งเลย
เกลอยู่ไหนเนี่ย
หนูอยู่ตรงนี้อยู่คนเดียว
หึสามคนนะ
ใช่ไหมเดี๋ยวพี่ไปตอนนี้พี่กำลังเคลียร์ธุระอยู่ที่
เขาก็อยู่
black market เนี่ย
รีบมานะ
อืม
พร้อม
โอเค
ว่าไงนะเชฟมาละ
อ่าไม่มีอะไรแล้วเพื่อนไม่ไม่มีอะไรละ น้อยเล็กน้อย
เธอว่าเขาโม่เขาไม่ดูกับเราแล้ว
เขาไม่ได้ว่าเธอ
ไม่ดูด้วยหรอกมองเหมือนหนักกว่าเดิมดิเธอ
ไม่เอา โน
ไปดีกว่า
เฮ้ย ไม่เอาไม่ให้ไปอ่ะ
ขอบคุณที่กดซับให้หนูนะ ไปแล้ว
ไปไหนไม่ให้ไป ไปไหน ไม่ให้ไปไหนทั้งนั้นแหละ ไปไหน
ไปลอยคงใจร้าย
ไม่มีใจร้ายอ่ะไม่ได้ใจร้าย
ว่าเธอว่าเขาโม่อ่ะ
เขาไม่ได้ว่าก็เขาไม่รู้ เขาไม่รู้ไง ก็เพื่อนเขาบอกว่ามันคือคำบอกรัก จาดง่าวภาภาษาเหนือ มันบอกเขาเงี้ย
เห็นไหมเธอโดนเพื่อนเธอหลอกแล้ว เลิกคบมันเลยนะชื่ออะไรอ่ะ
อะฮะอะไรอ่ะ ไม่ผมสอนแต่คำดีๆไปมันไม่ไปพูดมันจำแต่คำอย่างนี้ไง
มันดีตรงไหนจักเน่าเนี่ย
ไม่ไม่คำว่าจัดเงาไม่ได้ให้มันมาพูด
อ้าว
อ้าวเธอพูดเองเหรอ
ไม่มันเนี่ยมันมีแชทด้วย
จัดเงา
จะดูหลักฐานอีกไหมล่ะ
ซับให้หนูนะ
ก็ เอ่อมันสอนเขาอีกเอ่อเปิ้ลฮัก ตั๋วเนอร์ ก็
จริงเหรอ
แล้วก็เปิ้ล คิดถึงหาตั๋วเนอร์
ผมบอกแล้วผมสอนแต่คำดี
มี สักกำบอ สักกำบอ เอาว่าเฮียอะไรวะ สักกำบอ
ซักตังบอ
ๆขอรัก
ใช่ครับ
ซักตัง
บอกรักใช่ปะคำเนี้ย
บอละโคเฮละ ซักตังบอ
ใช่ซักกำบอ
ไม่ใช่ละ
ซักกำบอ ใช่ครับ เขาซักกำบอเธอนะ
ซักตังบอ ฮะ ฟูอะไรอ่ะ ซักตังบอ
เฮ้ย
คือคือมันแปลว่าแบบว่าท้าตีท้าต่อยอ่ะ
มันไปไปไปท้าตีท้าต่อยได้ไงอ่ะ
เอา ต่อยกับกูไหมอย่างนี้เหรอ
แปลว่าทักทัก ใช่ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นไอ
เอ้า
อ้าว
อันนี้เคสพูดเองนะอันนี้บอก
เธอจะต่อยเขาเหรอ
อ้าว ฉาก ที่คุยกันมันไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่หรอ
แบบสักทีไหมอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ถ้ากรรมบอกไปว่าสักทีไหม
เนี่ย
เกล
โอเค
อ๋อรู้แล้วอยู่จาก
โอเค
ทำไม
ดูแลวอยู่ตรงไหน
แล้วมันตกลงมาตาย
ไม่เคฟหรอ
โอ้ย
ใช่ครับ เราจะโดดลงมาทำไม
ทำไมถึงปล่อยให้เกลคิดสั้นแบบนี้คะ
เออทำไมถึงปล่อยให้เกลคิดสั้นขนาดนี้คะพี่เคฟ
น่าจะเศร้ามั้ง
ปกติเกลไม่ใช่คนแบบนี้
ฮะ
จะเครียดแหละ
พี่ไปทำอะไรมา
ที่รัก
ครับ
คิดถึงเธอจังเลย
ที่รัก คิดถึงเหมือนกันครับ
นี่เธอเพิ่งมาเหรอ
โหเขามานานเติบแล้วเธอ
อ๋อเกลความจำเสื่อม
เขามาตั้งแต่บ่าย
ไปเถอะปะ
บ่าย สามอ่ะ
ใช่เหรอครับผมเหมือนเพิ่งได้เจอเธอเลย
ไม่หรอกปะ
<laughs> เหมือนเพิ่งได้เจอเธอเลยเพิ่งเข้ามานี่
และไหนเธออยู่กับสาวเหรอ
ไม่ล่ะ อยู่กับสาวไหนอีกไหนใครใครพูดฮะ
ก็พี่บุ๊กดิ้งบอกเขาว่าว่าเธอโพสหาสาวเจ็บเห็บ
ใครบอก อ้าวก็อธิบายไปแล้วไม่ใช่เรื่องไงเรื่องเนี้ย
เขาไม่เห็นรู้เรื่องเลย
พูดไปแล้วข้างบนไงเมื่อกี้ไง
ข้างบนไหน
ข้างบนนู้นไง
มั่วแล้วเขาเพิ่งมา
นี่ไง ฮะ
เขาเพิ่งมา
เพิ่งมาไหนอะ
เพิ่งมาเลยเนี่ย
กี่รอบเปล่าวะเมื่อกี้แล้วเล่าให้ใครฟังวะไอ้ชาร์ก
แต่เธอคุยกับโดนอื่นที่ไม่ใช่เขาเธอมีอีกห้องนึงเหรอ
หนูชุบลำอยู่
ไม่มีอ่ะไม่มีใครทั้งนั้นแหละ
มันอยู่ไหน
แฟนดูมันจะนักเลงขึ้นทุกวันแล้วนะแฟน
ไม่มี ไม่มีใครครับเขามีแค่เธอคนเดียว
เหรอ
ใช่ ไม่เอา
เธอก็เหมือนผู้ชายทุกตรงที่เขาเจอ
พี่ว่าพี่ไม่น่าได้เดินแล้วนะ ใช่ใช่ใช่แซสซี่
เป็นงั้นไปไม่ใช่ครับไม่เหมือนใครทั้งนั้นแหละ
ไม่ใช่แซสซี่หนึ่งเอ้ยแซสซี่หนึ่งนะ
แล้วใครอยู่คนนั้นหนึ่ง
คนไหนคนนั้นใคร
ฮัลโหลครับ
คนที่เธอเจ็บเห็บไง
อีกอ่ะ
เคฟก็คือเคฟจะเป็นโตเกียวได้ไงถูกไหมล่ะ
ตอนนี้เหรอ อ่ะคือตอน
ถูกมันโตเกียวมันจะอีกแบบอะไรไม่ใช่
คนที่เธอเจ็บเห็บด้วยไง
หัวชมพูใช่ไหม
หัวชมพูเหรอ
ใช่เธอฟังฟังก่อนได้ไหม
มินนี่พี่มินนี่
มินนี่ก็เฮียอะไรสัตว์แมวน้ำ
แมวน้ำไหนอีกอ่ะพี่บุลลี่ พี่เทปนอกใจเดียวอ่ะ
ใช่ดนตรีดังนิดนึง อ่ะประมาณประมาณนี้โอเค
พี่เทปเขาไปหาคงชื่อมิงมี่กับชื่ออะไรนะแมวน้ำ เขามีสาวผมชมพู
ใช่อันนี้ไม่ดังครับอันนี้ไม่ดัง ใช่ครับ
พี่บูลลี่ไปหาคนชื่อแมวน้ำมา กับคงชื่อ อะไรนะพี่ พี่ชื่ออะไรแล้วนะ
ไม่พี่มินนี่เป็นหัวแก๊งไงคนในแก๊ง
แล้วแมวน้ำล่ะ
คนในแก๊งเหมือนกัน
หัวชมพูเหรอ
ใช่ทั้งคู่เลย
แล้วแล้วทำไมพี่เทปไปยุ่งอะไรกับเขาเขาพาไปเด็บเห็บเหรอ
ไม่ครับ
แล้วทำไมถึงชื่อพูดชื่อเขามาล่ะงั้นน่ะ
ไอเคฟมาติดรถนี่ไปไงตอนเก็บเห็ด มาเก็บมาติดติดรถผมนะไม่ใช่ติดรถผู้หญิง ติดรถผมไป
แล้วเกี่ยวอะไรของตรงชื่อ แมวม้ามล่ะ
อ่าก็แบบว่ามันมันมันมีพี่ผมด้วยไงพี่แม่น้ำคือมันเก็บเห็ดกับผมอยู่แล้วไอ้เคฟอะมันมาด้วย
แล้วไป
เธอไม่ฟังเขาพูดเลย
เขาฟังแล้วไงเขาได้ยินแมวน้ำอ่ะ
เธอไม่ถามเลยว่าแมวน้ำคือใครถูกไหมล่ะ
ก็เขาได้ยินชื่อแมวน้ำเขาก็รู้แล้วไง
รู้ว่า
ว่าเป็นแมวน้ำอ่ะ
แต่เป็นคนในแก๊งเขาไงแมวน้ำน่ะ
แล้วไงอะคนในแก๊งใช่ว่ารักกันไม่ได้นี่ขอบคุณที่กดซับให้หนูถูกไหมล่ะ
ไม่น่าได้ครับอันนี้
ไม่ได้รักไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าห้าม
ห้ามอะไร
ห้ามรักกันห้ามรักกันไงคนในแก๊ง
แก๊งเธอห้ามรักกันด้วยเหรอ
ใช่
นึกว่ามีแต่แก๊งเขา
เกิดอะไรขึ้น
ถูก
จริงหรือเปล่า
จริง
แน่ใจ
ใช่
หึ
ใครบอกเธอพุดดิ้งใช่ไหม
ใช่
คนหัวชมพูใช่ไหมครับที่พุดดิ้งเห็น
โอ้ยขอบคุณที่กดซับให้หนูนะ
พุดดิ้งไม่ได้พูดถึงผู้หญิงสักหน่อย
อ๋อชิบหายละ
พี่พูดเองเหรอ
พี่พี่เทพูแดงหัวชมพูอ่ะ
ใช่คนหัวชมพูชื่อแมวน้ำไง
เนี่ยเขาชื่อแมวน้ำ
อยู่แก๊งเขา
พุดดิ้งไม่ได้พูดถึงผู้หญิงสักหน่อย
ใช่
แล้วเธอไปเก็บเห็บกับเขาเหรอ
ไปเก็บกับไอ้นี่ ไอ้ตอนแรกไอ้นี่มันเก็บสองคน
มั่ว
อ่ะ
อ้าว
อ้าวเอาโทษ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 
ทำดีๆ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เขาไปเก็บกับพุดดิ้งเหรอเก็บเห็บ
ที่ตอนแรกเพื่อนเขาแปลกมาชื่อแมวน้ำ
กูไม่ใช่เห็บค่ะ
แล้วเขาก็มาที่หลัง
อือฮะ
หูดีซะด้วย
ใช่
นึกว่าไม่ได้ยิน
ไม่เคยเชื่อใจกันเลยดิใช่ปะล่ะ
ทำไมเธอต้องพูดแบบนี้กับเขาอ่ะ
เธอตีโพยตีพายตีนู่นตีนั่นตีนี่ไปหมดแล้วตีหม้อตีไหตีทุก
เพราะมันนี่เน่าใช่ไหม
เฟยเคลียร์
อย่างอ่ะ
ล่ะ
ดีเฟยเคลียร์ดีเคลียร์ดีเคลียร์ดี
เดี๋ยวต้องให้เขาเคลียร์กันเองก่อน
ขอโทษ
ไปก็ได้
ไม่เอาไม่ให้ไปอ่ะ
เพราะเขามันนี่
อย่าเดินเยอะอย่า
ไปด้วย
เน่า
เดินเยอะเหนื่อยอย่าเดินเยอะอย่าเดินเยอะ
มากอ่ะ แต่สิ่งที่เขาพูดมันไร้สาระมากอ่ะ
ไปด้วย ไม่ไร้สาระ
อย่าเดินเยอะ
เธอว่าเขานี่เน่าอยู่อ่ะเธอกำลังมองเขาแบบนี้อ่ะ
เพราะ เขาไม่ได้พูด
มันบอกเขาไม่เคยเชื่อใจอะไรเธอเลยอ่ะ
ไม่ใช่ครับ ไม
แทนที่เขาก็เห็นหลักฐานด้วยที่มาให้เธอฟังอ่ะ
่ ใช่เขาก็อธิบายให้เธอฟังแล้วนี่ไง ที่เราจะขยับไปไหนเนี่ย จะอยู่ใกล้ๆจะไปไหนอะไปอยู่ใกล้ๆไม่เอาไม่ให้ไป สิ่งได้สิ่งไปละไม่เอา ไปด้วย นั่นแหละไม่ต้องไป
ฮะ
งอนแต่ก็ให้เขาอุ้มยังไงน่ะ
กูงงว่ะ
ไอ้ที่เธองี่เง่าก็เพราะว่าเธอรักเขาใช่ไหมล่ะ
เธอปล่อยเขาเลย
ไม่เอาไม่ปล่อย
อย่าเดิ น
เธอปล่อยเขาเลย
เขาไม่ปล่อย
เธอปล่อยเขา
มีอะไรปะ ไม่ปล่อย
ไม่ต้องมายุ่งกับเขาเขามันนี่เน่าไงเธอไม่ชอบ
ไปอุ้มพี่หน่อย
ไม่ต้องมาดุ้ง
ไม่ใช่หรอ
ชอบชอบคนงี่เง่า
เธอปล่อยเขาเลย
ไม่ปล่อย
ปล่อยเขาสิ
ไม่ปล่อย
ปล่อยเลย
ไม่
ปล่อย
ไม่ปล่อย
ปล่อยเขา
ไม่ปล่อยจริงเหรอ
ไม่อยากไปดูต้องปล่อยสิ
เขาไม่ปล่อยไง
เธอก็ปล่อยสิ
ไม่ปล่อย
ปล่อย
ไม่
เขาบอกให้ปล่อยไง
เขาไม่ปล่อย
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ ปล่อยเขา
แล้วดูนะไอ้เฟยถ้าเขาปล่อยมันก็งอนเขาอีก
เขาไม่ด่าดูแล้ว ปล่อยเขา
โอเคอ่ะเขาปล่อยก็ได้
เธอปล่อยเขาทำไม
เธอปล่อยเขาทำไม
ร้องไห้เลยอุ้มเลย
จะไปไหนก็เธอบอกให้เขาปล่อยเขาก็ปล่อยแล้วนี่ไง
ว่าเดี๋ยวปล่อยเขาอ่ะ
จะลงอีกไหม ไม่งอแงแล้วก็อธิบายให้ฟังแล้วไงว่ามันไม่มีอะไรคนนั้นก็คนในแก๊งที่ไปเก็บเห็ดน่ะ ทวิตก็เพื่อนเขาแกล้งก็ส่งรูปให้ดูแล้ว
ครับ
ครับ
บอได้
หายโกรธหรือยัง
เพื่อมาด้วย
ใครอยากคนนั้นเหรอ
กระบือจัด
โทรครับ
ครับ
เดี๋ยวเขาต้องต้องไปซ้อมแล้วอ่ะ
ว่าไงครับ ตอนนี้เหรอห้าทุ่มแล้วนี่
ใช่
โอเคก็ได้ครับ
โอ้เขายังอยู่กับเธอโดน
โอ้ย
เอา
หนีซ้อมดิเธอเธอหนีซ้อม
ขอบคุณมากครับ มึงนี่มันเด็กเหี้ยจริงนะแต่
หนีซ้อมมาอยู่
เอา
เกิด
กับเขาดิ
ทำไมซุป
อะไรขึ้น
ทำไมซุปซุปเปอร์สองบินไม่ได้
หนีซ้อมไม่อยู่กับเธอเหรอ
ใช่ครับหนีมาเลยเหมือนที่เขาจะหนีทหารมาอยู่กับเธอไง
ไม่ได้
ใช่ ได้เหรอ โอเคเธอไปซ้อมก็ได้ไป แต่ว่าหลังรีเขาเข้านะเขาบอกก่อน
จริงเหรอ
เมื่อวานเขาไม่ได้เข้าใช่
หลัง หลังรี หลังรีเขาซ้อมเสร็จตีหนึ่งนู่นน่ะ
อือฮึ
มันอยู่ยาวมันอยู่ยาวลากให้มันอยู่ได้เดี๋ยวบังคับให้มันอยู่แล้ว
ถ้า หึ ครับ
จริงเหรอ งั้นเขาเด้ามาหลังรีนะตีหนึ่ง
ใช่มัน
ถ้าช้าเกินสิบนาทีเขาไปจริงด้วยถ้าตีหนึ่งสิบนาทีเธอไม่มา
แต่บางทีอาจจะเลทเพราะว่า วิ่งเลี่ยมมันแบบ เพิ่มไง อาจจะเลทเป็นครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้ เขาเขาจะอยู่แล้วกันถ้าเกิดเขาไม่ง่วงก่อนโอเคไหม
ครับ
โอเคครับไปไปได้แล้ว ช้าเราสายแล้ว
ไล่เขาเหรอ
เออไม่ต้องไปซ้อมอยู่กับเขานี่แหละมา
อืม
ต้องไป
เขา เขาต้องไป
ไล่ไปก็บอกว่าไล่
เขา เขาต้องไปดูดูได้พูดกับเขาดีๆสิ
โอเคครับที่รักไปซ้อมนะครับตั้งใจซ้อมนะครับโอเคไหม
ครับ
ครับสู้ๆนะครับ
ครับ
ครับไปไปได้แล้ว
เดินกำลังใจอยู่
กำลังใจมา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 
มัวมัวมัว
ไอชาร์กไปไกลก่อนน้อง
มัวมัวมัว
สู้ๆนะครับจุ๊บ
ที่อยากอยู่แต่เขาไม่ไม่ค่อยอยากอยู่
อะ
ไม่เอาเอามัวมัวเป็นจังหวะ
เออกูไม่ได้อยากอยู่กับมึงอยู่แล้วค่ะ
ดูดิเห็นปะ
สู้ๆนะครับจุ๊บ
เขาไม่ได้อยากอยู่
เจอกันนะคะพี่
ไปได้แล้ว
อะไรอ่ะ
นะของเขา
ครับที่รักบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับห้าม
งงว่ะ
บ๊ายบายครับ
ดื้อนะ
ไม่ดื้อครับไม่ดื้อ
เพื่อนเพื่อนเจอกันนะ
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
มาแค่เนี้ย
ดีกันนะเหรอ
ไม่ได้มาหาพวกเราเหรอ
ดีกันแล้ว มา
อ้าว
ได้ครับ กดง่ายหายไว
ไม่ใช่เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวก็มาหาพี่แหละแต่เดี๋ยวแบบ ยังไม่ไปไหนเลยพี่พี่ก็มาหาแล้วไง
ค่ะ
แต่ว่าพี่เทปก็มาหาเกลเหมือนกันเกลอยู่กับที่ทุกคนมาหาเดียวเอง
เดี๋ยวไปทำไหนต่อ
โอเคเลยโอเคเลย
โอเค
ใช่
เดี๋ยวไปสวีทกันต่อเนาะ
ไม่ใช่เดียวจะไปซ้อม
เออมาแค่นี้เนาะ
ใช่
อืม
แค่มาเจอหน้าเพื่อนๆเดียวก็หายคิดถึงแล้ว
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
แล้วมันไม่ได้มาเจอหน้าเขาหรือไง
เอามาหามาเจอหน้าเธอด้วย ก็เห็นหน้าหมดแล้วไง
โอเค
ครับ
ครับไปไปได้แล้ว
เจอกันนะเพื่อนๆ
เจอ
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 กัน
กันครับพี่ๆทุก
กันครับเกลสู้
บ๊ายบายครับเธอ
คน
ๆตั้งใจซ้อม
ไปแล้วครับไปแล้วเหมือนกัน
เธอไปไหน
เจอกันนะครับทุกคนไปเก็บเห็ดต่อ
พี่พุดดิ้ง
ครับเจอกัน
เจอกัน
ครับเจอกันนะ
ครับ
เจอกันครับ
ครับทุกคนไปนะครับ
โอเคเจอกันนะ
ครับ
หนูไป
ไว้แวะ
ที่รัก
โดดนะ
มาปวดหัวด้วยกันใหม่นะครับ
เข้ามาแล้วทักหาเขาด้วยนะ
เปด้วย
เธอ
เจอกันเกล
เธอ
ฮะ
เฮ้ยเข้ามาแล้วโทรหาเขาด้วยนะ
แล้วทำไมโทรอ่ะ
ไม่โทร ไม่โทรก็ไม่โทรไง ไม่ได้ต้องโทร
ต้องโทรเหรอ
ก็ทิ้งโทรศัพท์ไปซะงั้นน่ะ
ไม่รู้ว่าเขามีตังเปล่ามือถือเขาว่า
เขาเติมให้เบอร์อะไร
เบอร์หนึ่งห้าหกศูนย์
หนึ่งห้า
เธอเติมให้หน่อย
เติมไปแล้วไปชักไป
ไม่พอ
ไปเลยไปเลย ไม่พอเหรอ
ไม่พอ
เปิ้ลฮักตั๋วเนอร์
พี่ เปิ้ลฮักตัวคือกันแท้เด้ เจอกันนะคะวิ คิดถึงเธอเหมือนกันเด้อ
ครับเด้อบ๊ายบายครับเด้อสู้ๆเด้อ
เจอกันเด้อ
ตั้งใจซ้อมเด้อเจอกันเด้อ ไปแล้วนะ
บ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบายเด้อ ไปเจอกันใหม่เด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจะได้ไปไหมเนี่ยวันเนี้ย
เด้อ
เด้อเออ ไปช้าโดนปั๊บบิ๊กดูทรงเนี่ยไปได้แล้ว ขอให้รถ
<laughs>